สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนบนนะครับ ที่บ้านสะพังอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาหาปลาเหมือนเดิมนะครับ เอาเรือบันไดมา จะเอาเรือบันไดลงแล้วก็เอาบันไดตั้งบนเรือแล้วก็ขึ้นอยู่บนบันไดยิงปลานะ ก็คอยติดตามรับชมให้กำลังใจกันว่าจะเจอปลาหรือเปล่า ตอนนี้ก็บ่ายโมงเกือบบ่ายสองแล้วนะครับ ก็ จัดไปครับเดี๋ยวเอาเรือลงก่อน ไปครับ พร้อมแล้วก็ลุยครับ ใช้ฉมวกตัวนี้นะติดศูนย์ ตัวนี้ คำถามที่พบบ่อยที่สุดคือน้าใช้ยางเท่านั้นเท่าไหร่ ตัดยางกี่เซนนะฮะ ปีกห้าสิบเซนนะครับปีกห้าสิบแล้วก็ตัดยางสิบสองเซนนะครับยางแปซิฟิก สิบสี่รูห้าตัดสิบสองเซน ไป ดันลงไปครับ พอประมาณ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ดันลงไปเลย โอเคแค่นี้ ผมพายเรือมาเมื่อกี้เห็นปลามันหลบอยู่ ถอดสมอ ไม่ให้เรือมันไหล ให้ครับขึ้นดูเห็นปลามันหลบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแถวนี้ ขึ้นดูกันเป็นปลาเล็กหรือปลาใหญ่ ลุ้นดูกันครับ ไป ใส่ยางสองเส้นนะมัน ฝูงปลาเล็กครับ ฝูง ลุ้นดูกันครับ จะมีตัวใหญ่ไหม ฝั่งนี้เห็นตัวใหญ่ครับ ฝั่งนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ฝั่งนี้ตัวใหญ่ครับ แต่ไกลหน่อยนะครับ ลองดูครับพี่น้อง ไม่โดนว่ะพี่น้อง เอาไหมเอาไหมเอาไหมมีปลาลอยอยู่ครับ นะครับขึ้นนู่นนะครับ โดนไหมครับ มันจะโดนนะครับลูกนี้ครับ โดนแล้วครับพี่น้อง นัดที่สองไม่เหลือครับ มาครับมาครับ ขึ้นไกล สายยางสองเส้นได้อยู่ครับขึ้นไกล โดนครับโดน มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วพี่น้อง ดึงแรงอยู่นะครับตัวใหญ่อยู่นะ โลกว่านะตัวนี้ นี่ นี่ นี่ครับ มาแล้วครับปลานิลตัวแรกของเรา โดนตรงไหนวะ อ๋อโดนกลาง ตกต่ำนิดนึงนะ ก็ได้ตัวนะครับ เรียบร้อยครับ ไปแล้วเดี๋ยวพาลงไปเอาดูปลากัน นี่นะครับดูปลาของเรา โอ้เกือบไม่โดนนะพี่น้องตกต่ำ โดนใต้ท้องปลานะครับ ไซส์สวยนะครับปลาที่นี่ นี่นะครับ แจ๋วพี่น้อง อย่าไปอย่าไปครับวันนี้ สุดยอดลุย ฝูงปลานิลปลานิลน้อย ก็มีตัวสวยบ้างนะ แต่ว่าผมมองว่ามันเล็กนะครับ ยังไม่ยิงนะพี่น้อง ปลาไซปิ้ง ปลาปิ้ง ตัวประมาณสี่นิ้วก็มีนะ ถือว่า ปิ้งได้เลยแหละ แต่ยังไม่ยิงนะปล่อยไว้ก่อนนะครับเลือกดูตัวใหญ่ เพราะว่ามันต้องมีตัวใหญ่โผล่แถวนี้ ลุ้นดูกันครับ ลอยเต็มเลยปลานิล ตัวนี้มันมีแต่ตัวเล็ก ย้ายย้าย มีแต่ตัวเล็กลอยเต็ม นี่ฝูงนึง ตัวใหญ่มันไปไหนหมด ใหญ่ก็ใหญ่ไม่ ไม่ใหญ่อะ แค่สี่นิ้วนี่ นี่ขึ้นมาอีกแล้วตัวนี้ ไซส์ประมาณสี่นิ้วนี่แหละ โบโบมันไปไหนหมดโบโบมัน บายมันบาดนะ โดนไหม โดนดิสายวิ่งไปแบบนั้นนะ มันต้องโดนสิ โดนครับโดน โดนอยู่ ย้ายหมายกันพี่น้องย้ายมาสามสี่หมายแล้วเจอแต่ตัวเล็กๆเห็นไหมปลานิลตัวเล็กลอยอยู่ ตัวที่ยิงเมื่อกี้นี่ก็ไซส์ปลาปิ้ง <laughs> ตัวไม่ใหญ่มาก แต่ก็พอได้อยู่ พอได้ซ้อมมือนะ นกเป็ดเยอะมากเลย เอ้า ฝูงข้างในนู่นอีกเต็มเลย โอ้ เต็มเต็มลำนะครับ เอาเต็มเต็มอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยว บ่ายสามโมงครึ่งแล้วนะได้ปลาสองตัวนะครับ ไม่เจอปลาเลยเจอแต่ตัวเล็กๆนี่แหละ ต้องย้ายหมายไปเรื่อยๆยังไม่เจอที่มัน มันจะค่ำก่อนไหมล่ะ นี่นะปลา ไซส์ฝ่ามือนะครับ ไม่ขี้เหร่นะพี่น้อง เอา ไปเดี๋ยวย้ายหมายก่อนครับ โดนเหรอ โดนโดนสายวิ่งไปแล้วนู่นนะ โดนอยู่ ไปแล้วครับไปแล้วพี่น้องไปแล้วดู เอาคือนิ่งอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เชือกขาด อะไรวะ โอ้โห ลูกดอกหลุดหรือว่าสายปีขาดไม่รู้พี่น้อง เห็นได้สายไหลมาบ่อยๆสงสัยจะหลุดตรงที่มัดอีกแล้ว โอ้โห ว่าแล้วมันทำไมดึงมาลอยๆลอยๆ ไม่ขาดนะแต่หลุดพี่น้อง หลุด มัดหลุดเอง หลุดได้ไงวะ เสียลูกดอกเสียทั้งลูกดอกเสียทั้งปลาเลย เออ ตรงนี้ปลามันตัวไม่ใหญ่ผมย้ายไปทางนู้นดีกว่าพี่น้อง คลองนู้นดีกว่า คลองนี้ปลาใหญ่มันไม่น่าเข้า มีแต่ตัวเล็กๆพายเรือกลับมาถึงจุดที่เอาเรือลงตรงแรกแล้วนะ ห้าโมงครึ่งนะพี่น้อง ยิงปลาไปสี่ทีวันนี้ <laughs> ปลามีแต่ตัวเล็กอะ ไม่เจอปลาเลย อ่ะปลามันไม่ขึ้นแล้วเราก็กลับดีกว่าพี่น้องเดี๋ยวกว่าจะเอาลากเรือไปหารถอีก กว่าจะเอาเรือขึ้นรถอะไรเก็บของอะไรอีก น่าจะค่ำพอดี เผื่อเวลานิดนึงเนาะไม่ได้เอาเรือบันไดมาลงนาน วันนี้เอามาลงก็ไม่แห้วนะกดไปสี่ โดนสาม หลุดหนึ่ง ลูกดอกหายไปเลย แล้วก็บาทแรกยิงตรงนี้ไม่โดนแล้วก็ด้านที่สองสามสี่นี่โดน ก็ไม่แห้วนะครับพอได้กับข้าวอยู่นะพี่น้อง จัดไป เดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันเดี๋ยวผมกลับบ้านโคราช ผีบ้าขับรถมายิงปลาสองสามชั่วโมงก็เอา <laughs> จัดไปพี่น้องแล้วเจอกันสวัสดีครับ สองแต้มไม่แห้วนะ <laughs> พอได้กับข้าวพี่น้องเมนูอะไรดีแนะนำหน่อย คอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับ ไป